เอ่อ ตัวใหญ่อะ
งั้นทำไงดี
ไม่รู้สิ อันเนี้ยนะ ป๊าป๊าก็ไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ย มาแล้ว
หาย อ๋อ หายแล้ว เออ
ป้าเดี๋ยวไปวางระเบิดก่อนนะ
เดี๋ยวป๊าป๊าขอวางระเบิดใหม่ นี่ ไปเร็วน้องภพขึ้นมาเร็ว
อย่า
ไป น้องภพ ภพขึ้นมาครับ
น่ากลัว
น้องภพ ขึ้นมาข้างบนเลย
มีอะไรเหรอแบบ
มันมีสีอะไรมั่งไงน้องภพ
สีเขียวสีดำ
สีเขียว สีดำ สีดำ สีอะไรอีกครับ
สีเขียวโป๊ะ
<laughs> มีสีเหลืองไหม
ไม่มี ปรับหนูไม่ยอมปรับเลย
อะไรครับ
เออ
กิ้งเหรอ
ปรับมอหนู
เออ ป๊าป๊าอยู่ข้างบน
ปรับมอหนู
โอ้ย
จะให้มันกินก่อน
เดี๋ยวก่อนนะ เออโห
หนูมาวางระเบิดก่อน
โอ้โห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 
วางระเบิดตรงไหนดีเนาะ
ตอนนี้จะถึงยัง ถึงยอดยัง อ่ะ ไม่ถึงยอดสักทีเลย เดี๋ยวนะ
ปะมันดูหนูขึ้นแลวี
หืม เออ เออ
ปั๊มตัวใหญ่ขึ้นอีกแล้ว
เออ
เมื่อกี้ปรับกินยาพิษตัวใหญ่ใช่ไหม
อุ้ย น้องภพลงไปแล้ว เออ เออ โอ้ ดูท่า นอนนิ่งไปเลยนะครับ เฮ้ย กระดูกหักแน่เลย น้องภพอยู่ไหนอะ
อยู่ในบ้าน
โอ้ ตัวเล็กไปแล้ว เออ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่
เอ้ยตัวเล็กไปแล้ว
ลองดูกัน
ตอนจะมาวางระเบิดในบ้านนี่วางระเบิดในบ้านเลย
เออ ระเบิดตุ้ม เออ เออ เป็นไงครับพี่น้อง ไป ไปหาน้องภพก่อน
บักตอนนี้อยู่ในบ้าน ตอนนี้อยู่ในบ้านอยู่ชั้นบนแล้วตอนเนี้ย
อยู่ไหนบ้านไหนครับ อยู่ชั้นบนเหรอ
ใช่หนูกำลังเดินขึ้นไปที่สูงน่ะ
โอเค ขึ้นไปทำอะไรครับ
แข่งจะไปจะไปชมวิวเฉย
ชมวิว
ใช่ หนูกำลังจะไปชมวิวหน่อย ต้องไงปรับขึ้นไปที่สูงเลย
ไหนเจอยัง
ยัง
ยังไม่เห็นน้องภพเลยอ๋อเจอแล้วตามทันแล้ว
นี่เราวางระเบิด
เฮ้ยวางระเบิดทำไมตรงเนี้ย
อุ้ย
นี่น้องภพนี่น้องภพป๊าป๊าก็มีระเบิดอยู่นะเนี่ยโอ้ยเรามีคนละลูกนี่นา
เดี๋ยวทำไมหนูไม่มีอ่ะ
เนี่ยเรามีคนละลูกอ่ะ
ทำไม
เนี่ยป๊าป๊าให้เอาไหมเอาไหม
เอาเอาเอา
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ โอเค
เฮ้ยป๊าป๊าให้หนูใหม่ให้หนูใหม่ได้ไหม
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวเอาให้ใหม่ แป๊บนึงนะเดี๋ยวป๊าลุกก่อน
งั้นรอบนี้หนูให้งั้นรอบนี้หนูให้ยาพิษ
ฮะ ป๊าป๊าไม่เอายาพิษไม่เอา เอา
กินแล้ว
เอาระเบิดเอาระเบิด
อะไรอะ
เฮ้ยทำไมตัวมันยาวงั้นน่ะ เฮ้ยน้องภพตัวยาวจังเอา เฮ้ย เฮ้ยไปไหน เฮ้ย เดี๋ยว เอา ไปแล้วครับ เออ อืม หาน้องภพก่อน ไปไหนแล้ววะน่ะตัวยาวๆอ่ะหายไปไหนล่ะอ๋อ
มันตัวยาวแล้ว
ตอนนี้หายไปแล้วนะครับ อืมว่าไงว่าไงไป น้องภพจะไปไหน อ้าวน้องภพหาย
ป้าหนูดูแมป
อ้าว
เบ็ดสไปเดอร์แมน
อ้าว ออกไปได้ไงอ่ะ
หนูไม่ได้ออกเมื่อกี้หนูก็ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อ
ออกเกมก็ได้ไม่เอาแล้ว เป็นน้อยที่ไม่เคย โอ้ย
อืม
ปัดหนูไม่ออกกินแล้ว
อ่ะเข้ามาเลยนะ
มาเข้ามาแล้ว มันมีรถเนี่ย
ไหน
เฮ้ยไม่มีบอลลูนอีกก่อน บางกินเต็มบอลลูน
อือ
มันลูน ป้าคนใหญ่ก็มีละคนใหญ่
เออ
ใคร ป้าทำแล้ว
โดนเขาวางระเบิดแต่ทีลูก
หนูเจออะไรนี่ ตัวยาว ตัวยาวขนาดแดงเลยเนี่ย
เออ ตอนนี้ลอยน้ำอยู่นะครับ จม โดนระเบิดลูกเมื่อกี้เรียบร้อยเลย น้องภพ น้องภพอยู่ไหน
เดี๋ยวมาวางระเบิดในน้ำดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะขึ้น ป๊ามาหาหนูไหมล่ะ
กำลังไปครับ ผมกำลังไปหาครับ โอ้ยนี่มันคือซานตาคลอสนี่นะ สวัสดีคุณเลนซานต้า ไม่เอา แล้วน้องภพอยู่ไหนอ่ะ
ดูตรงเซนโคต
เออ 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 ตายเลย
ตุ้ม บ้านเราไปแมปที่รถตอนเนี่ยแมปที่รถ
ไป ไปแล้วเดี๋ยวป๊าป๊าก็พาออกค่ะ
แมปที่รถปรับมันเล่นแบบที่รถก็หนูไหมล่ะ
อืม โอ้โห มันลอยสูงมากอะทุกคน เออ
ก็แบบเล่นเลยอะ
เออ สุดยอด เออ เอา ตอนนี้กระดกเข้าไปแล้ว กินเข้าไปแล้วนะครับ โอ้ ตัวใหญ่จัง ดูดิ โอ้ เอา แล้วนี่คือสนามอะไรอ่ะ
ไหนอะ
เออ
สนามมองระเบิดไง
ไม่รู้มันคือสนามอะไร โอ้ เออ
<laughs>
<laughs> เละทะเปะเลย โอ้ย โอ้ มันน่าจะเป็นสนามวางระเบิดนะทุกคน ไปดูสิ เออ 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 โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย อืม ฮ่า ฮ่า ฮ่า
ใครบางขั้น้
โอ วังวิ่งเร็วกันจังเลยนะพวกเธอ
อยากให้เขามาหันแต่หนูได้กัดเขาให้ตายไปหมดเลย
ฮ่า ฮ่าฮ่า
อ่าฮะ
อ่า
เออ
ฮ่าฮ่า
แบบนูบ
พวกเจ้า
ไปเจอนูบ
เจ้าจะโดนกินกันไหม
นูบ นูบมาหาผมหน่อย
ส่วนข้า
นู บ เออมาหาหนู ไหน นูบ
ฮ่า
นูบ
ข้ากินเจ้าแล้ว ฮ่าฮ่า ไปเก็บเหรียญ
เมื่อกี้เขาเมื่อกี้เขาเมื่อกี้เขาเนี่ย เมื่อกี้เขาเป็นเชื้อโรคเมื่อกี้เขาเป็นติดเชื้อเลยเมื่อกี้เขา
ครับ อ่า
คนไม่กล้าเขาปุ๊บเขาเป็นติดเชื้ออย่างนั้นเลยน่ะ
ใช่ใช่
หนูบะหนูบะเออแหละ ฮะ
ใช่แล้ว
หนู ไม่หนู
ข้าคือรถไฟ ข้าโดนกัดแล้วข้าก็เป็นรถไฟผีนี่แหละ เฮ้อเฮ้อ พวกเจ้าต้องมาเป็นกับข้า
หนูก็ไปแล้ว พวก อะไรพวกเรา มี
เร็วเร็ว
รถไฟคันนี้มาอีก อีกแล้วอีกแล้วอีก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 แล้วอีกแล้วอีกแล้ว
เร็วดัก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 เร็ว
อีกแล้วอีกแล้ว
ดักดักดัก
อีกทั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 ก ทัก ปลาใครไม่ให้หนูกัดเลยอ่ะ
เอาตามตามตามเร็วป๊าป๊ากำลังจะไปดัก ตามไว้ นู้นนู้นไปทางนู้นเร็ว น้องภพคนละทาง
แล้วทางไหนอ่ะ
โอ้โหวิ่งไวมากเลยอ่ะ
เขาก็วิ่งไปอ่ะนู่นอ่ะเขาไม่นู่นเลย
ใช่ใช่
เอาเกียร์ใหม่ไหม้
โอ ไม่เก๋ใหม่แล้วเร็วเดี๋ยวก็ไปแล้ว เร็วเร็วตาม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 เลยตามเลยตามเลยตามบี้ตามบี้
เขาไปไกลแล้วว่า
ตามบี้เลยตามบี้เลยเร็วเร็วเร็วตามบี้ตามบี้ตามบี้ เดี๋ยวป๊าป๊าจะจะตาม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 อืมวิ่ง อืม
ไปเร็วนะเขาว่า อันดักกระดาเดดา ดา โอ้ยรับ เกียรติได้ได้ได้
อืมฮ่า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 
อะไร
ป๊าป๊ากินได้แล้ว อ่า
ได้สองคนเหรอ
ได้เหลืออีกคนนึงเหลืออีกคนนึงเราต้องมาช่วยกัน
บับพาเขามาตรงหนูที่
หืม
พาเขามาตรงหนูหน่อย
นู่นไงนู่นไงเจอแล้วเจอแล้วไปเร็วไปทางนู้น มันวิ่งไวมาก
หนูก็ยังไม่ได้ไปอ่ะ
เอาไปช่วยกันจับเร็ว นี่นี่นี่เจอแล้ว
ทำไมอ่ะหนูลงไม่ได้อ่ะ
เจอแล้วเจอแล้ว หนีไม่พ้นหรอกนะ ช่วยกันดักเร็วช่วยกันดักเร็ว
โอเคปรับ ก่อนแค่ปรับอะ
นี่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  บอกต้องไปช่วยกันดักลูก
หรอ
ใช่
มันไม่อยากดัก เขาปั๊มช่วยดักหน่อย ว่าไงปั๊มปั๊มนั้นพูดปั๊มเนี่ย
อืม
ปั๊มไหนไหนอ่ะ ไปด้วยไปด้วย ว่าไงปั๊ม
ว่าไง
<laughs> ว่าไงปรับเราไปช่วยกันดักเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้หนูเจอคนด้วย
ไหนเจอตรงไหนอยู่ตรงไหน
จะไปกันน่ะ
อยู่ตรงไหนแล้วครับ
ไม่รู้อะ